ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มทหนึ่งหรืออนุทินนะครับโยนเผือกร้อนสั่งลุงชาญหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้รอฟังกฤษฎีกาและศาลตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเผือกร้อนอย่างนะครับเรื่องของการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณชาญนะครับในตอนนี้นะครับคุณชาญได้รับเลือกนะครับเป็นว่าที่นายกอบจเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่กกตนะครับรับรองเท่ากับว่าเป็นนะครับนายกอบจ จังหวัดปทุมธานีทันทีซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะเป็นนายกอบจแล้วนะครับคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นนายกอบจ อันเนี้ยนะครับกับการที่คุณชาญโดนนะครับแจ้งเรื่องของนะครับชี้มูลความผิดนะครับที่ปปชชี้มูลความผิดเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่และศาลประทับรับฟ้องเนี่ยจะมีผลหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับแต่ละคนก็โยนกันไปโยนกันมานะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันคือเผือกร้อนนะครับแต่ละคนไม่กล้าตัดสินใจคำถามคือวันนี้ทำไมคุณไม่ยึดตัวบทกฎหมายนะครับในสิ่งที่ถูกต้องเอาหลักง่ายๆคุณลองนึกภาพนะครับว่าคนที่โดนชี้มูลความผิดว่าทุจริตในหน้าที่นะทุจริตในหน้าที่มีการทุจริตในหน้าที่และไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเรื่องเดียวนะครับอยู่ในปปชอีกเยอะแยะมากมายศาลก็มีการประทับรับฟ้องในการตรวจสอบนะครับสมควรจะให้มานั่งดำรงตำแหน่งหรือเปล่าแน่นอนครับว่าต้องบอกว่าวันนี้ศาลยังไม่ตัดสินก็ยังไม่ได้มีความผิดแต่คำถามคือในเมื่อมีการชี้มูลความผิดก็น่าจะนะครับทำให้ตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ก่อนหรือเปล่าให้ยุติก่อนหรือเปล่าและการที่วันนี้นะครับเรื่องของการชี้มูลความผิดเพราะมีการดำรงตำแหน่งนี้ด้วยแล้วกลับมารับตำแหน่งนี้อีกเนี่ย มันเป็นที่กังขาหรือเปล่ามันเป็นที่สง่างามหรือเปล่าคำถามคือ ประชาชนอย่างเราจะเชื่อมั่นคนที่นะครับโดนชี้มูลความผิดเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่ให้ดำรงตำแหน่งได้อีกหรือ อนุทิน ยังไม่ได้รับรายงานปมนะครับชาญพวงเพชรต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ที่นายกอบจปทุมธานีหรือไม่รอฟังกฤษฎีกาและศาลสองกรกฎาคมสองห้าเจ็ดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกากับห้านาทีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสัมภาษณ์กรณีนายชาญพวงเพชรเนี่ยผู้สมัครนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งชนะการเลือกตั้งแต่มีคดีค้างเก่าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช ยื่นเคยยื่นฟ้อง ต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบและมีการประทับรับฟ้องเอาไว้นะครับนายชาญจึง จึงจำเป็นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ว่าตนยังไม่ได้รับรายงานซึ่งวันนี้ประชุมคณะ รัฐมนตรีหรือครม.อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อถามว่าแต่หากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธเนี่ย สั่งก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าขึ้นอยู่กับกฎหมายและการตีความตรงนี้เป็นเรื่องของท้องถิ่นและการเลือกตั้งโดยประชาชนส่วนจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะด้านกฎหมายกระทรวงมหาดไทยไม่เกี่ยว ถามว่ามาครับกระทรวงมหาดไทยไม่สามารถบอกได้ใช่หรือไม่ว่าจะหยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ได้นายอนุทินกล่าวว่าไม่สามารถบอกได้ตอนนี้เพราะยังไม่รู้เรื่องซึ่งจะต้องไปสอบถามก่อนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่จะส่งให้ใครหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถามต่อว่ากฤษฎีกาบอกว่าสธสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้นายอนุทินกล่าวว่าคงต้องรอถามเลขากฤษฎีกา ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าเลขากฤษฎีกาบอกว่านายชาญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติเว้นแต่เจ้าตัวไม่เห็นด้วยจึงเป็นหน้าที่ของสธที่ต้องสั่งให้หยุดนายอนุทินกล่าวว่าสธคงไม่ได้สั่งอะไรและคงต้องฟังกฤษฎีกาซึ่งเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นคำสั่งของศาลอาญาและหากมีความเห็นแย้งอะไรก็ต้องให้ศาลอาญาสั่งและเป็นไปตามนั้นและเป็นไปตามกฎหมายดีแล้วอย่าไปเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยเลยแค่นี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนายอนุทินกล่าวอันนี้แหละครับเผือกร้อนที่โยนกันไปแล้วก็โยนกันมาครับสรุปแล้วทำไมไม่กล้าตัดสินใจนี่แหละครับบริหารแบบ นะครับบริหารแบบไหนครับบริหารแบบเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือผลประโยชน์ของตัวเองประชาชนก็ต้องตั้งคำถามและคิดกันเอาครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ